สวัสดีครับผม ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อสิงหา ลาวพัฒนาพ่อสิงหาวันศุกร์ที่สิบแปด กรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนออกสามเจ็ด เลขล่างออกหนึ่งศูนย์ อันนี้คือผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสิงหานั่นเข่าตัวร่องพี่น้อง เลขวิ่งบ่เข่าเลขวิ่งบ่เข่าเลขวิ่งหลุด ส่วนเลขจับคู่นั่นเป็นตัวร่องแล้วก็เข่าตัวกลับพร้อม เลขสิบคู่เนาะพี่น้อง เลขสิบคู่นะ ว่าไง แต่พี่น้องเฮาก็ขี่บ่ได้ดอกเพราะว่าเลขเพิ่นหลาย ส่วนตัวเน้นกับบ่เข้าบัดนี้เน้นหกคู่ว่าจังซั่น ตัวเน้นตัวเด่นเพิ่นหกคู่ มาเข้าตัวร่องพี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวร่องแล้วก็เป็นตัวกลับพร้อมนี่ เลขสิบคู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ใครเบิ่งดอกคันเลขหลาย คันพ่อเบิ่งคลิปนี้ก็ ตัดลงแน่มันหลายโพดสิบคู่นะ สิบคู่บนล่างนะมันสิเป็นสี่สิบพุ่นเด้มันมันนำบ่ไหวเด้พี่น้อง พี่น้องเฮานำบ่ไหวเด้พ่อเอ้ย คันพ่อเบิ่งคลิปนี้ก็ ตัดให้ เอฟ ซี เพิ่นนะ สิบคู่นั่น บนล่างไปกลับมันก็เป็นสี่สิบนะ บนล่างไปกลับมันก็เป็นสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เห็นบ่ เลขสิบคู่มันหลายเกินผู้ทุนหน่อยเนี่ยให้ว่า เพิ่นจัดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เกินประมาณ เอาแล้วแต่พี่น้องเฮาได้พี่น้อง แล้วแต่พี่น้องเฮามัก ท่านบ่มักเฮาก็พลาดเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขมันหลาย เอฟ ซี ก็บ่ใครเบิ่งดอกเลขหลาย เพิ่นนำบ่เพิ่นมันนำบ่ไหว แอดที่เว้าตามตรงเด้อ เพิ่นให้มาก็ดีอยู่ดอก วิ่ง วิ่งบนล่าง เก้า งวดที่แล้วก็ให้แปด บ่มีมา เนาะพี่น้อง ให้แปดกับบ่มีบ่เข้า เก้าสี่เอ้ยสี่เก้า ห้าเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามห้า สามหก ชุดเน้นนะพี่น้องเด้อชุดเน้น ล่องบัดนี้ ชุดเน้นกับหกคู่ล่ะ มาในชุดล่องอีกสี่คู่อีกเป็นสิบคู่ สองห้า สองหก แปดสาม แปดสี่นี่แหละชุดร่องกับสี่คู่ล่ะ ทั้งชุดเน้นทั้งชุดร่องมันกะ สิบคู่เนาะพี่น้องบนล่างไปกลับกับสี่สิบคือเก่า เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาพ่อสิงหาวันศุกร์ที่สิบแปดเนี่ย บนล่างเพิ่นให้วิ่ง เก้า จับคู่กับสี่เก้าห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามห้าสามหกอันนี้เป็นชุดเน้นเด้อหกคู่นี่เป็นชุดเน้น บ่วงกลมหรอกพี่น้องเพราะว่าขีดเส้นกลางอยู่นี่ มาในชุดล่องมานี่ สองห้าสองหก แปดสามแปดสี่ รวมบนล่างเป็นสิบ นะพี่น้องเนาะบนล่างไปกลับที่เป็นสี่สิบคู่พี่น้อง อืมบ่บ่ได้แต่งบ่ได้แปลงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งลายมือเพิ่น เนี่ย เห็นบ่ กลับบนล่างที่เป็นสี่สิบคู่เห็นบ่เพิ่นเขียนบอกพร้อมเลยว่า เห็นบ่กลับบนล่างเห็นบ่นี่ เห็นบ่ชุดเน้นของเพิ่นนี่เพิ่นวงกลมนี่ อันนี้ชุดล่องนี่ นี่ เห็นบ่ บนล่างไปกลับสี่สิบตัวพี่น้องพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆกันสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม